สำหรับคลิปนี้เรามาคุยกันในเรื่องของดวงผู้ชายที่เกิดวันเสาร์นะครับอ้าวตามตำราโบราณก็คือตำราพรหมชาตินั่นแหละแล้วก็มาถกกันนะครับอ้าวคลิปนี้เราก็มาคุยถึงอุปนิสัยใจคอนะครับแหมใครอยากจะมาส่องนะผู้ชายที่เกิดวันเสาร์หรือว่าชาวที่ผู้ชายเกิดวันเสาร์มาส่องตัวเองก็ดูกันนะครับว่าใช่ไม่ใช่อย่างไรนะครับตามตำราพรหมชาติโบราณได้กล่าวไว้อ้าวเริ่มกันเลยดีกว่าอย่ารอช้าเขาบอกว่า พื้นดวงของผู้ชายที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะครับนะจะมีดาวเสาร์และดาวจันทร์เป็นดาวแห่งอิทธิพลที่ส่งผลต่อลักษณะนิสัยของคุณอย่างชัดเจนนะครับทำให้คุณเนี่ยนะครับเป็นคนก้าวร้าวนะครับบางคนบอกโหจารย์หลอกด่านตั้งแต่แรกเลยจ้ะไม่ไม่ใช่นะครับแหมตำราเขาเขียนว่างี้เขาบอกว่าเป็นคนเนี่ยใจกล้าบ้าบิ่นนะครับนะแล้วก็เป็นคนชอบความยุติธรรมนะครับเป็นคนที่ตรงไปตรงมาผู้ชายที่เกิดวันเสาร์ภายนอกดูแข็งแกร่งทรนงมากแต่ภายในแล้วจิตใจเนี่ยนะจะมีความอ่อนไหวนะและเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเป็นคนที่ขี้น้อยใจอย่างมากนะครับนะจัดได้ว่า ดาวจันทร์เนี่ยนะครับหรือว่าพระจันทร์เนี่ยนะครับนะทำให้คุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบความสะอาดสะอ้านและก็เป็นคนที่มีระเบียบนะครับเป็นระบบนะมีระเบียบเป็นระบบนะที่เห็นได้ชัดนะครับนะคนที่อยู่ใกล้ชิดนะผู้ชายวันนี้จะต้องรู้ว่าเขาเป็นคนที่ชอบนะครับอย่างไรนะจึงจะปรับตัวนะครับหรือว่าจะอยู่ร่วมกันได้นะครับหรือทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผู้ชายที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะเป็นคนที่มีชีวิตเริ่มต้นด้วยความยากลำบากพอสมควรแม้ว่าฐานะ ครอบครัวของเขาจะดีหรือว่าจะแย่แค่ไหนก็ตามนะครับคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบต่อสู้และดิ้นรนด้วยตัวด้วยตัวของตัวเองนะครับเขาเรียกว่าแหม สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของตัวเองนะครับนะคุณเองเนี่ยนะเป็นคนที่เอาแต่ใจตนเองนะครับอันนี้ต้องขอเตือนไว้นะครับนะว่าต้องระวังแล้วก็ให้ฝึกต้องฝึกให้อดทนนะแล้วก็มีเหตุมีผลบ้างนะครับก็จะดีนะครับ เพราะว่าการที่ตัวเราเองเนี่ยนะเอาแต่ใจตัวเองเนี่ยนะครับจะทำให้ ตัวเราเนี่ยกลายเป็นคนที่หลงตัวเองแล้วก็เป็นผู้นำที่ดีไม่ได้ในอนาคตนะครับที่สำคัญเนี่ยนะอาจจะ เป็นคนที่ลืมตัวโดยไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับโดยทั่วไปแล้วผู้ชายนะครับที่เกิดวันนี้จะมีจิตใจที่กว้างขวางมีเพื่อนมีฝูงนะครับแล้วก็ มีผู้ใหญ่ที่ให้ความเชื่อมั่นเชื่อถือคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับนะจัดได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะนะครับลักษณะในการแสดงความคิดเห็นของ ตัวคุณเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีหลักการเป็นคนที่มีเหตุผลนะแต่เวลาอารมณ์แปรปรวนนะหรือว่าอารมณ์ปั่นป่วนแล้วก็จะเป็นคนที่งอแงแล้วก็เอาแต่ใจอย่างรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับนะจัดได้ว่าก็ถือได้ว่าเป็นข้อเสียแล้วกันนะครับ อำนาจของดาวเสาร์เนี่ยนะครับทำให้คุณเป็นคนที่ซุกซนเนี่ยเมื่อยามเยาว์วัยนะหรือว่าวัยเยาว์นะครับก็ตอนเด็กนั่นแหละภาษาโบราณเขาก็พูดกันอย่างนั้นนะครับย่อมจะมีเหตุการณ์เนี่ยที่ประทับใจนะหรือว่าฝังอกฝังใจเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยก็ตกน้ำตกท่าบางคนก็ตกจากที่สูงตกจากต้นมุงต้นไม้นะครับแม้กระทั่งบางคนเนี่ยนะก็เป็นคนที่ซนจนมีแผลเป็นติดตัวก็มีนะครับนะหากสรุปได้อย่างชัดเจนนะครับเขาบอกว่า ผู้ชายที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นคนที่สุขุมนะมีความชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับเป็นคนที่ชอบความยุติธรรมนะเป็นคนที่มีเลือดนักสู้คนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเป็นคนที่มีความใจกล้าบ้าบิ่นนะครับหากใช้ในทางที่ดีแล้วก็จะเป็นคนที่ได้ดีในบั้นปลายนะครับหรือว่าเป็นผู้นุ่งผู้นำเนี่ยก็จัดได้ว่า คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมีมีศักยภาพเต็มที่เลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าแต่หากใช้ สิ่งในเรื่องของใจกล้าบ้าบิ่นเนี่ยนะในทางที่ไม่สร้างสรรค์แล้วแล้วก็ย่อมนำมาซึ่งความเดือดร้อนของชีวิตได้เช่นกันนะครับนะตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนขี้ใจน้อยนะครับให้สังเกตหาว่า เขาเรียกว่า ให้สังเกตว่าถ้าคุณเริ่มแบบ อารมณ์นิ่งๆนอยๆแล้วเนี่ยนะหรือว่าฟิลเงียบขรึมแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มมีอาการแล้วนะในเรื่องของการใจน้อยก็ต้องปรับก็ต้องจูนจิตใจนะครับใครที่อยู่ใกล้คนวันเสาร์ก็นะพึง take care เขาด้วยนะครับนะหรือว่าเอาอกเอาใจเขาสักนิดหนึ่งนะครับให้เขาอารมณ์เนี่ยนะปรับจูนเข้ามาสู่จิตเดิมนะครับนะใจเดิมนะครับขอบคุณที่ตามรับฟังคลิปนะครับ